นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนผลไม้นำคาราวานชาวสวนเข้าสู่บริเวณแถลงข่าวที่บริเวณสวนธนาฟาร์มตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ในการจัดงานลางสาดและลองกองหวานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักโดยมีภาคส่วนต่างๆพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าการจัดงานเทศกาลลางสาดลองกองหวานและสินค้าโอท็อปอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการผลิตผลไม้ให้มีคุณภาพปลอดภัยเพื่อมูลค่าผลผลิตลางสาดลองกองและผลไม้อื่นๆให้สูงขึ้น ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตการตลาดของสินค้าโอท็อป รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเชิงเกษตรของจังหวัด ทางด้านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเปิดเผยว่าลางสาดและลองกองจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับการยอมรับจากทั่วประเทศว่ามีกลิ่นหอมรสชาติหวานอร่อยโดยขณะนี้ลางสาดให้ผลผลิตแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ผลผลิตรวมประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า เก้าสิบสี่จุดสองเจ็ด ล้านบาท ส่วนลองกองให้ผลผลิตแล้ว สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ ผลผลิตรวมประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า แปดร้อยหกสิบสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท โดยกิจกรรมภายในงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป การประกอบการออกแบบและตัดเย็บชุดผ้าทออุตรดิตถ์ ภายใต้แนวคิดผ้าทออุตรดิตถ์สวมใส่ได้ทุกวัน การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งโอท็อปใหม่ทองคำ การประกวดประกอบอาหารจากลางสาดและอื่นๆอีกมากมาย นาคาคาดรถดำ รายงาน